โย่สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง FLOPPA GAME นะครับ ผมต้องรีบเปิดตัวนิดนึงเพราะว่า ผมตั้งค่าระบบอัดผิดไปนิดหนึ่งนะผมก็เลยต้องเอ่อไป ออกรีบออกแล้วก็เข้ามาใหม่นะ โอเคนะวันนี้เราอยู่ใน Rainbow Friends นะครับผม โดยผมเนี่ยเล่นไปนานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้อัดลงช่องนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านสักทีแล้ววันนี้ผมเลยจะมาเล่นเพื่ออัดลงช่องนะฮะ แล้วก็หวังว่ามันจะผ่านด้วย โอเค อธิบายช่วงต้นไปเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะตอนนี้ก็ไปฉากฉากหนึ่งแล้วโอ้โหผมพลาดมากเลย ผมเพิ่งนึกออกว่า ผมไม่ได้ตั้งค่า ผมตั้งค่าผิดไปว่ะ Rainbow Friends เป็นเกมง่ายๆนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะ เพราะว่าครั้งหนึ่งมันเป็นกระแสอยู่ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่นนะครับ บล็อกของฉันตกลงมา สิ่งที่คุณต้องทำคือหาพวกมันระวังกับมัน ระวังมันกลับแล้วก็โชคดี ภารกิจก็ตามนั้นแหละครับ ไม่ยากนะเกมนี้ ผมมาเล่นให้ผ่านนะ ต้องผ่าน ไม่ผ่านโมโหมาก กระตุกโอ้ โอ้โอ้ ในมือถือมันจะชอบมีปัญหานะ ใครเป็นเหมือนผมบ้าง คือในมือถือเนี่ย บางทีเราเล่นไปเล่นมาใช่ไหมอยู่ดีๆตัวจอยสติ๊กไม่เออมันคือจอยอะที่มันแบบทำให้เราเดินได้อะ มันจะเดินอัตโนมัติก็คือมันจะค้างนั่นเองอะ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย โอเค ถ้าได้ยินเสียงนี้คือมันมานะ ผมขอเพิ่มเสียงดังเลย ในเกมนี้ไม่มีเสียงเพลงนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเอง ไหนอะ มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ แล้วตรงนี้คือทางตันปะเนี่ย ไม่ตันไม่ตัน รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจที่นี่อย่างแรงเลยฮะ รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆนี้ ฟังเสียงดีๆนะครับ ตอนนี้เราเหลือบล็อกกันเดียวแล้ว แหมเป็นเกมที่ไวจริงๆ ฮัลโหล ตอนนี้บล็อกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บล็อก บล็อกสุดท้ายอยู่ไหนอะ ถ้าปกติมันเหลือบล็อกสุดท้ายตัวเกมน่าจะบอกแล้วนะว่าอยู่ไหน หรือว่ามีคน ได้ไปแล้ว แล้วกำลังเดินไปเก็บอยู่ หรือเปล่า ผมค้างแล้วผมค้างแล้ว Yes ผมผมแล้วเบื่อกับจอยสติ๊กค้างมากเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราพลาดอะนะ แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ดีในขณะนั้นก็เข้าใจกันหน่อยนะ เออ นะครับผม ตอนนี้นะคุณกรีนนะครับโผล่มาแล้วนะคุณกรีนน่ากลัวจังเว้ยนะคุณกรีนก็เป็นคนตาบอดนะครับ แต่ว่ามือเขายาวๆแม้จะซ่อนในกล่องเขาก็จับได้นะ ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะอธิบายไปทำไมที่ผมไม่อธิบายผมไม่มีอะไรจะพูดเลยฮะ โอเคเราต้องนอนกันก่อนนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีกล้องวงจรปิดนะครับเบลสเขาจ้องมองเราอยู่ เออมีอะไรบ้าง You step green can see you can see you อ่าผมออกสำเนียงผิดไปนะ ผมจำไม่ได้ว่าออกว่าอะไร ก็ก็บอกไว้เลยนะครับว่า green มองไม่เห็นคุณโอ้กรีนจะตื่นแล้ว โอ้ยตื่นแล้วฉันคิดว่าเขารู้ว่าพวกคุณอยู่ในนั้น ไม่ต้องกังวลไป ไม่ต้องกังวลกับเขาหรอก ถึงแม้เขาจะตาบอด เขาจะจับพวกคุณได้อย่างไร ถ้าเขาไม่เห็นคุณ อืม เหตุผลดูนะ เออ อะไรเนี่ย <laughs> อืม เหตุผลดูแปลกๆ แต่มันก็ฟังขึ้นดี เมื่อกี้เฟซเด้ง ผมพลาดมากเลยไม่ได้แล้วแต่คงต้องเซ็นเซอร์ เฟซเด้งได้ผิดผิดจังหวะมาก ผมว่าผม spoil ได้เลยมั้งคนน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าถ้าผ่าน stage นี้ไป เอ่อ orange จะโผล่มา เนี่ยผมเกลียดเสียงนกแถวนี้ว่ะ ซอย ความปลอดภัย โอเคโอ้มตอนนี้มีปลอดภัยปลอดภัย ไปไปไปผมกลัว ผมไม่กลัวบูนะ ผมกลัวกรีนมากกว่า แล้วก็กลัวการที่มันมา jump scare ทุกคนเข้าใจไหม แบบเราเปิดประตูออกไปแล้วมีโผล่มานะควรระวังระวังกันด้วยฟังเสียงกันดีๆนะครับ โอ้โอ้หนีหนีหนีมันมันซ่อนไม่ได้ มันซ่อนไม่ได้รีบหนีก่อนเลย แล้วเราก็ต้องมาระวังบูกันอีกนะครับ โอเค เหลืออันสุดท้าย อันสุดท้ายมีคนเก็บไปแล้วแน่เลย ปกติอันสุดท้ายจะ spawn จะจะแบบรอก่อนใช่ไหม แล้วมันค่อย spawn ทีหลัง ก็คือพอเราเก็บครบสิบสี่อันเนี่ย อันสุดท้ายที่สิบห้าจะ spawn นะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ แต่เราไม่เห็นบูเลยนะ ช่วยทุกคน นั่นเสียงบูนะครับ ผมถอยกลับมาดีกว่าผมรู้สึกผมไม่ค่อยปลอดภัยเลยเมื่อกี้ นี่คือเสียงที่เวลาคนโดนจับนะ แน่นอนครับมีคนโดนจับใกล้ขนาดนี้ปลอดภัยก็แปลกละ ยังไงชิ้นสุดท้ายมาแล้วครับ yes สอง stage นี้ใช้เวลาไปหกนาทีนะ โอเคครับ Orange โผล่แล้วแอนิเมชั่นสุด epic เสียงก็จะดังไปนิดนึงนะครับผม ก็ผมก็กลัวไม่ได้ยินเสียงผมนะ กลัวต้องอัดใหม่ Orange ทิ้งถ้ำของเขาไป บางทีเขาอาจจะได้กลิ่นอาหาร Orange เป็นคนจมูกดีนะ แล้วก็ตะกะมาก ในครั้งนี้เรามีทหารตายไปหนึ่งคนนะ โอเคนะครับเรามาอ่านตรงนี้กันดีกว่านะครับ อย่าให้บลูเขากอดคุณ บางทีเขาอาจจะหิว และนี่คืออะไรผมอ่านไม่ชัดเลยแต่ผมอ่านสองอันนี้ได้นะ มันเหมือนเป็นคำเตือนนะฮะ เหมือนจะมีคำเตือนอยู่ในห้องนี้ด้วยว่าแต่ละตัวเนี่ยห้ามทำอะไร คืนนี้เมื่อคืนนี้ฮะ หลังจากที่คุณแก้ไขเครื่องจักรของฉัน ฉันจะแสดงว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่จริงๆ มันค่อนเออมันแปลตรงตัวนะ อืม ทำไมทำไมเออช่อง มันเขาเรียกว่าอะไรวะช่องระบายน้ำถึงรั่ว มันเรียกว่าช่องระบายน้ำหรอวะในที่แบบนี้มีช่องระบายน้ำเนี่ยนะ เออช่างมาเถอะนะ โทษทีผมจำไม่ได้ว่าต้องพูดว่าอย่างไร ช่องระบายอากาศหรือเปล่า เออเดี๋ยว เนี่ยช่องระบายอากาศเนี่ย ต้องระวังนะครับ
Baba Booey.
เดินมาทางนี้ด้วยได้นะเพื่อนนายตา เพื่อนผมตายโอ้โหสยดสยองมาก
Unacceptable.
โอเค ครูไม่เห็นผมแล้ว โอ้ ไปไหนก็ไปไป ชิวชิว ไป ผมเกือบตาย หาค่าโดยสารแล้วกลับไปอยู่ที่โรงละครตามสีฟ้าโอ้ยพี่มันเรียกว่าค่าดาวโดยสารแล้ววะน่ะ ไฟเหรอ ที่มันแปลตรงมันแปล เฮ้ยผมเกือบตาย ผมเกือบตาย เมื่อกี้โชคดีมากนะที่แบบเออเดินผ่านตรงที่มันให้ผ่านพอดี ตัวเอ่อของตัวของ puppet มันอ่ะมันคือ blue puppet ใช่ไหม มันเราซ่อนในกล่องก็ไม่ได้นะเหมือนเหมือนในนี่เลย เหมือน green เป๊ะเลยอะเพราะว่าเราซ่อนในกล่องก็ไม่ได้เอ้ยไอ้ยยะ orange orange ซ่อนในกล่องเหรอ ถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงเส้นของ orange นะ orange จะแดกเราทันที ตรงนี้สามารถเดินผ่านได้ ปึ๊บ
Baba Booey.
โอ้ย คุณลองสภาพว่าเมื่อกี้ผมออกจากกล่องดิ ติดติดติดสวย ปกตินี่ผมตายเพราะไอ้ ไอ้นี่ไปนานแล้วนะ puppet อะ yes ในที่สุด finally เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น อู้มไฟดับ แดดีแดดีแดดีแด เอออะไรเกิดขึ้นเนี่ย เครื่องเครื่องจักรมันโอเคไหมโอเคไหมนะ มันมืดเกินไป กูเห็นเพื่อนโอ้ยเบคอนไม่นะเขาตายต่อหน้าผมเลยนะได้นะเพื่อนในตา แล้วเราพวกเราเหลือกันอยู่ แค่ห้าคน ทั้งทีมมีอยู่ห้าคน ดูซิว่าพวกเราจะผ่านกันไหมนะ นี่ผมยังอ่านโน้ตตัวนี้ไม่ถูกเลย มันเป็นตัวจางๆนะบางอัน นี่ในนี้เราน่าจะเอา glow stick ตรงนี้ไปไปด้วยนะมันดูสว่างมากเลย ติดวางติดทีละที่ทีละที่อะไรเงี้ยเออ ดูเหมือนคุณจะต้องเปิดเครื่องมันอีกครั้งอะนะ อ่ะครับทำไมต่อ หาทางที่จะเปิดเครื่องไฟฟ้าสำรอง อันนี้ก็ไปหาของอยู่ ใครจะรู้บางทีอาจจะปล่อยพวกนายไปก่อนก็ได้ คุณเวท คุณอาจจะต้องการสิ่งนี้ แน่นอน เป็นใครก็อยากได้ไฟฉายในที่แบบนี้วะสิ เราต้องไปหาแบตเตอรี่นะครับ เฮล ค้างแล้ว ตัวสติ๊ก แย่มาก ต้องเดินเกาะกลุ่มกับเพื่อน เสียงแบบนี้กูซ่อนกูก็ไม่อยู่อ่ะ กูขอโทษสำหรับขยะเมื่อกี้ด้วยนะ เฮ้ยตรงนี้เหมือนพับเพจจะไม่มาอยู่นะ ผมผมว่ามีคนตายเพราะพระเพชรแต่เมื่อกี้ ไม่ใช่สิกรีน ตัวที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็น พระเพชร เพชรกับ blue เออ blue มากกว่านะ ไม่ก็ green เรียบร้อยเพื่อนผมตายไปอีกคนหนึ่งแล้ว เราเสียกำลังพลนะทุกคน เป็นเรื่องที่แย่มากเลยนะ เราน้อยอยู่แล้วอะเราก็เหลือน้อยกว่าเดิม เดินตาม บูไปคงไม่ใช่เรื่องแย่ ผมคิดว่าเอ้ยว่าไงเพื่อน ระวังนะในช่องเออใช่ บางทีท่อมันไม่มีเพชรอยู่เนี่ยมันก็ ทำอะไรเราไม่ได้นะแต่เราก็ต้องระวังอยู่ดีอะนะครับ โอเคไม่มีพระเพชร เฮ้ยโอเรนมา ลืมให้อาหาร เมื่อกี้อยู่ดีๆไฟก็ติดขึ้นมาฮะ อ๋อใช่เราเหลือแบตเตอรี่อันเดียวเลยหรือเปล่า ไฟมันเลยกระพริบหน่อย ทุกคนดูกลัวมากทุกคนต่างอะ เอากล่องคลุมกันอะ อือหือ นี่ก็ผ่านสิบสามมันยังไม่ไปอีกเหรอ ตอนนี้กำลังวิ่งผ่านพอดีเลย ปกติออเรนจ์มันจะวิ่งวนกลับมาไหมไม่ละกลับไปละ ด้านล่างนี่บ้านมันนะถ้าจำไม่ผิด นี่ไงบ้านมัน เดินมาให้อาหารก่อนก็ดีนะ มีคนให้แล้วนะเห็นไหมครับว่ามันจะนอนอยู่ข้างบน เออ ยังไม่เจอแบตเตอรี่อันสุดท้ายเลยเหรอ หนีหนีหนีให้เร็วที่สุดเลย yes ผมจะผ่านแล้วครับทุกคน หลังจากที่ผมเล่นมาแทบตายแล้วไม่ผ่านสักทีผมมาอัดคลิปแล้วผมผ่านอือหือ ใกล้จบแล้วฮะ เราต้องเดินดีๆนะฉากจบไม่ใช่ว่ากำลังจะจบแล้วเดินพลาดตรงท่อแล้ว ตายอะ ขอบคุณสำหรับการที่เปลี่ยนพลังงานกลับมา นี่คือรางวัลที่จะจะปล่อยพวกนายในฐานะรางวัลกูกลายเป็นรางวัลเหรอ แต่ก่อนอื่นช่วยช่วยฉันกำลังขว้างปาร์ตี้ของนาย เชี่ยเนี่ยแปลภาษามาก ให้แน่ใจว่าคุณใช้บัตรทั้งหมดในของปาร์ตี้ของคุณก็ไปหยิบบัตรมาตอกบัตรตรงนี้ตึ้ง นะฮะ หลังจากปาร์ตี้ฉันจะปล่อยพวกนายไปหมดฉันสัญญา จำคำนี้เอาไว้นะครับ ฉันสัญญา เราเสียสมาชิกไปหนึ่งคน ตอนนี้เราเหลือแค่สี่คนนะครับจากห้าคน ตอกบัตรดีกว่า ก็นั่งรอไปนะ เราคือผู้ชนะเพื่ออาจจะไปแพ้ตอนท้ายสุดท้ายก็ได้ ดิฉันดีใจที่คุณทำได้ครับ เอาล่ะเตรียมพร้อมสำหรับเค้กลาอร่อยอร่อยเอ้ยอร่อยมากเลยเห็นไหม สำหรับใครที่เคยดูแล้วคุณจะรู้ว่าลูกโป่งตรงนี้มันจะมาจิ้มกับตรงส้อมพอดีเว้ยแล้วก็ตู้มบลูตื่นว้าว เมื่อกี้อาจจะพากดูแบบเออกระจอกนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรหรอกผมว่าเขาคงไม่ด่าผม อย่าเหยียบลูกโป่ง เห็นก็ไม่มีใครเหยียบไม่ใช่เหรอวะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะไปได้โอเค โอเค ก็รอนะครับรอลูกโป่งมันแตกนะแล้วบูก็จะมา พอบูมาใกล้ๆแล้วเนี่ยประตูตรงนี้จะเปิดนะ ผมรู้นะผมรู้เดี๋ยวผมไม่เคยผ่านไง เมื่อไหร่จะลงมาอ่านี่ไงมาแล้วเดี๋ยวครับมันจะค่อยๆลงมาแล้วก็ แปะ รอประตูเปิดสวย ดันกล่องนะดันกล่อง อ่าช่วยกันดัน เอ้ยกระเด็น ไปไปไป ติดอะไรโอเคได้แล้ว หลบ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  เดินระวังเดินระวังเลย ย่อ ไปไปเลย ย่อย่อย่อ เพื่อนเราด้วย เออ ออกเลย เพื่อนเขาจะแอคกับทุกคน เฮ้ยเอานะ อยู่ข้างนอกคนเดียวนี่ครับบูก็จะคานเนี่ยเข้ามาฉีแล้วก็ ทีโพส อยู่สวายคุณรอด ผมผ่านแล้วเย้ ผมบอกเลยผมไม่เคยผ่าน ทุกคนดูนะตอนนี้ผมตอนที่แบบจบหนึ่ง stage อะคุณไม่เห็นเลยว่าผมมีคำว่าทหารผ่านศึกนะฮะเพราะว่าผมไม่เคยผ่านไง เออ สุดๆผ่านได้ยังไงไม่รู้ นี่ไงครับคุณเรส ดูเหมือนว่าผมจะประเมินมันประเมินมันต่ำไป สิ่งต่างๆมันเกี่ยวข้องกับคลาสเซอร์มากอ่านนี้ใช่ปะ ทำไมผมนึกถึงเรือบรรทุกเครื่องบินวะ โอ้จบแล้วนะครับผม โอ้เป็นเกมที่สนุกมากเลย เดี๋ยวขอกลับไปล็อบบี้แล้วก็ จบคลิปนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมกันด้วยนะครับถ้าอยากจะติดอุ้ย sorry ขอใหม่ หนึ่งสองสาม ขอขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมผมก็จะช่วงนี้จะทยอยทำคลิปนะครับพอดีว่าวันนี้เออผมลาป่วยนะครับผม เออผมมีอาการไอนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังไม่ชัวร์เป็นโควิดหรือเปล่าแต่ก็ขอกำลังใจกันด้วยนะครับถ้าผมเป็นโควิดก็จะได้มาไลฟ์คลิปมาทำคลิปให้กันยาวๆนะครับผม โอเคนะครับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอพูดปิดคลิปอีกรอบหนึ่งนะฮะก็อาจจะทำให้เสียเวลานิดนึงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับรักนะชัวร์